เช้าวันใหม่ แม่เอาแม่
จ๋าจ้าอาจือ
บุ บุ๋มเป็นสาวจีนไปแล้วปาตั้งโกยักษ์ใหญ่มาก
เราจะทานกันหมดได้อย่างไร
kambum ช็อปอย่างเดียวเลยแต่น่ารักมาก
ร้านเนี้ย
น่ารัก เรามาถึงถนนคนเดินแล้ว ฝนตกขนาดเนี้ย ตกแบบน่ากลัวมาก เราอยู่ในร่มเดียวกันชายคาเดียวกัน ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือวัดนะครับ วัดต้าโฝ ไหนออกเสียงสิบุ๋ม
ตาโข
ต้าโขคืออะไรวัดสวยมาก
ใช่
นี่ไง
วัดสวย
ดูของสิ บ้าไปแล้ว เสื้อผ้าทั้งนั้น ชิปกลับเท่านั้น ทุกคนอันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ ก็คือชุดที่ถูกฝังอะเป็นชุดหยกทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด แผ่น เราอยู่ในโซนชื่อว่าเทียนเหอไหน ภาษาจีนเป็นสำเนียงจริง เป็นสำเนียงจริง ใครเอ่ย ใครเอ่ย เราอยู่ด้วยกันกี่วันแล้ว อ่า ไหนทำปากจูหน่อย อร่อยยัง อร่อยยัง ตื่นยัง
มีความสุขละ
ขาดน้ำตาล
ใช้ชีวิตต่อได้เมื่อกี้เหมือนจะตายขาดน้ำตาลขาดน้ำตาล
อุ้ยอายจังเลย นี่ค่ะกำลังลองเสื้ออยู่ค่ะ แม่สวยไหมคะ
นี่กอดบอส
จอดยัง
ยังไม่กอดเลย
กินมีมือเดียว
กอดน้อยมากๆ
ฝนตก ทุกคนก็มีร่มกันหมดเลย เราทำไงคะ
ยืนเป็นเศร้าอยู่
ยืนอะไรนะ
ยืนเศร้า
หอคอยเหมือนหอคอยกันดั้มมาก
คืออะไรหรอ
หอคอยแบบในการ์ตูนหุ่นยนต์ไง มันต้องแบบบังให้มุม ฝนตกตกแบบแบบ แล้วประเด็นคือเขาปิดแล้ว เพราะว่าฝนตก เหลือเชื่อมากแล้วดูกระเป๋า <laughs> ชีวิตคือสุดสุดสุดไหม
แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าปิดแล้ว เอาเถอะ เราไม่ต้องขึ้นก็ได้ ลงแล้วนะ ดูหน้าผม หัว
ต้องไม่ให้มันลง
เปียก โอเคเช้าวันใหม่ แม่
จ๋าจ้าอาจือ
บุ บุ๋มเป็นสาวจีนไปแล้ว
เอ้ยสาวเกาหลีลูกค่ะ
โอเค สวัสดีวันที่สามครับกำลังจะไปกินข้าวก่อน วันนี้มีแผนก็คือเดินแถวโรงแรมก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราจะไปที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลย ของเมือง guangzhou คือสุสานของอ๋องอ๋องชื่อหนานเว่นะครับ
แท้กุชชี่ของแท้ลูก
ก็เป็นสุสานที่ดังมาก เราไปกินข้าวก่อน มาแล้วปลาตั้งโกยักษ์ใหญ่มาก
เออ เราจะทานกันหมดได้อย่างไร แม่ค่ะแม่ค่ะหน้าแม่ค่ะ
กำลังเดินกลับโรงแรมครับ ก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งของหน้าตาที่นี่เหมือนฮ่องกงเลย เรามาเจอร้านอะไรไม่รู้ kambum ช็อปอย่างเดียวเลยแต่น่ารักมาก ทุกคนดูนี่นะ มันเป็นตัวแบบแบบตุ๊กตา แบบแบ๊วๆอะครับ น่ารักทุกชิ้นเลย เดี๋ยวไปพาไปดู kambum พี่พีทแล้ว พี่พีททำไมกะ
ร้อยเก้าเก้าอ่ะมันคือแบรนด์อะไรอ่ะแต่มันน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ
ไหนทำไมถุงบุ๋มไม่ถุงถุงบุ๋มอยู่กับพีท
น่ารักไหม
น่ารัก
พันหนึ่งเหรอ
พันหนึ่ง
มันชื่อแบรนด์เหรอหรืออะไรอ่ะแต่มันน่ารักอ่ะ
บุ๋ม บุ๋มตื่นเต้นเหรอ ไหน happy ยังไหน happy จี
แล้วก็มีอันนี้พี่พี
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วร้านเนี้ย
น่ารัก
พันหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> โอเคชอบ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 
น่ารักปะ
น่ารักค่ะ โอเคพันหนึ่งค่ะ
จริงเหรอ
นะ ได้
อภินิหาร
ร้านของบุ๋ม
เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดจะดึงคนที่คล้ายๆกันมาอยู่รวมตัวกันอภินิหาร
สรุปว่าวันนี้ไปสุสานไม่ทันเดี๋ยวเราไป
แล้วก็แม่ต้องฝากแว่นตาด้วยนะเดี๋ยวแว่นตาก็หลายตังค์นะพลาด้าแม่นะ
ถนนคนเดินก่อนครับ ทุกคนเรามาถึงถนนคนเดินแล้วฝนตกขนาดเนี้ยอุ้ยคือตกแบบน่ากลัวมากสุสานก็ยังไม่ได้ไปครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปบุ๋มพี่น่าสงสารหรือยังพี่น่าสงสารไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปใช่ไหม
พรุ่งนี้ไปใครไม่ไปเดี๋ยวบุ๋มไปกับพีทเอง
โอ้ยน่ารักจังเลย <laughs> ก็มันเป็นเหมือนถนนคนเดินแต่ว่าตอนนี้เรามาหลบในห้างเพราะว่า กลายเป็นว่าทุกอย่างปิดหมดเพราะฝนตกเนี่ยครับ เขาบอกว่ามันเป็นถนนยาวๆเนาะก็เดี๋ยว รอดูว่าอีก part หนึ่งฝนหยุดไหมแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีซื้อของเล่นก่อน <laughs> ในความโชคร้ายของวันฝนตกเรามาเจอ New Balance ครับ อยู่ในตึกเมื่อกี้แหละ ก็เขามีรุ่นฮิตเลยรุ่นนี้ ที่เป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าโลเฟอร์อะที่ตอนนี้ในไทยต้อง pre-order กัน ก็สรุปว่า ได้ มีไซส์ด้วย ฮ่าฮ่า โชคดีอยากได้รองเท้า โอ้ <laughs> เจอร้าน ทากิ ชื่อทากิมั้งครับที่บุ๋มชอบ น่ารักมากแล้วแบบ มันมีเหมือน ดอกไม้ยักษ์อ่ะ น่ารักสุดๆเดี๋ยวพาไปเจอ kambum แป๊บนึงนะครับ นี่ นี่ ดอกไม้น่ารักมาก ดอกไม้ยักษ์ ก็มีหมีอะไรไม่รู้ด้วยครับ บุ๋มได้อะไรคะ
ทากิเขาฮิตคืออัน ทางนู้นนะคะที่เป็นลูกแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แอปเปิ้ล
แบรนด์เขาฮิตใช่ค่ะ
หนุกไหมทำอะไรน่ะ
หาเป๋าตังค์
<laughs> แล้วก็นี่ครับเราจะเห็นว่าฝนตกหนักมากแต่นี่ก็อยู่แล้ว เดี๋ยวน่าจะได้ออกไปเดินข้างนอกอีกพักหนึ่ง แล้วเราก็มาอยู่ ตรงร้านซุปมะเขือเทศอะไรสักอย่างไม่รู้ครับก็คือ น่าจะเป็นร้านดังคิวเยอะมาก ก็คือซุปจะเป็นซุป
A 零一
มะเขือเทศแบบนี้
零，请您用餐了。
น่ากินมาก ซุปหม่าล่านี่แหละแล้วก็มีมะเขือเทศครับ <laughs> แต่คนเยอะมากร้านเนี้ย เมื่อกี้เราอยู่ห้างนี้แหละครับห้างอะไรไม่รู้ แล้วก็เรากำลังจะเดินแล้วหน้าตาถนนเป็นแบบนี้
ตกแล้ว ตกแล้ว
อ้าว
ตกแล้ว
พอเดินออกมาปุ๊บฝนเริ่มตกแล้ว
พี่เมย์ตกแล้ว ด้วยนะ
เราอยู่ในร่มเดียวกัน ชายคาเดียวกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยบุ๋ม โอเคนี่คือถนนคนเดิน
เดินจริงๆ
เดินไปไหนไม่รู้อ๋อเข้าใจละมันเป็นคล้ายๆที่เซี่ยงไฮ้ที่เราไปมันเป็นตึกๆจะให้ทุกคนดูนะครับ
ใช่ไง
เด็กหญิงบุ๋ม
เนี่ยเมอร์เคียว เนี่ย
อ๋อนี่ก็เมอร์เคียวเหมือนกัน เดินไปเรื่อยๆ คนเยอะมากครับ ก็ยังดีนะฝนหยุดหยุดตกตก ดูเขาถือของ ถือของอย่างมีสไตล์ ดูกลางร่ม <laughs> โอเคมันเป็นถนนแบบสวยอยู่นะใครจะมาถ่ายรูปก็ได้ครับ อ๋อแล้วก็เป็นของฝากของฝากเหมือนคราวที่แล้ว
ไป
อ่าเต็มไปด้วยผู้คน หนุกไหมกา <laughs> ร้านขนมเหมือนที่เซี่ยงไฮ้เลย เป็นหมูแผ่นๆนะเดี๋ยวลองเดินดูก่อนครับนี่ไงเป็ดว่ายน้ำ ว่ายน้ำกี่โมงบุ๋ม
นี่ไง
ว่ายน้ำกี่โมงคะ
นี่ไง ว่ายใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อเป็นเป็ดถุง ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือวัดนะครับวัดวัดอะไรนะ ต้าโข ต้าโขไหนออกเสียงที่บุ๋ม
ตาโข
ต้าโขคืออะไรโอเค วัดที่ถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวเดินไปดูวัดกันเขาบอกวัดสวยนะ แต่ที่นี่ก็สวยนะจริงๆนี่อารมณ์นี้ ถนนคนเดิน ฝนตกหยุดหยุดตกตก
ตู้พี่พีทปะ
ตู้อะไรคะ
ข้างหน้านุ่น
ในวัดคะ อ่า ถนนสวยอยู่นะ
นี่ไงแฮปปี้มินิโซหนู
ไหนมินิโซเข้าไปดูไหมฮะพาแม่พาแม่เข้าไปดูด้วยแม่ชอบ อาชีพเดิมเลย เฝ้าถุง หน้าร้านครับ ไม่ได้เข้าไป ให้เขาช้อปปิ้งเราอยู่หน้าร้าน โอเคเรากำลังจะถึงวัดแล้ว ในข้างๆห้างนี้ แล้วก็ วัดจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ วัดสวยมาก
ใช่วัดสวย
นี่ไง จริงๆถ้าใครแวะมา
พี่พีถ่ายเลย
guangzhou นะครับมาได้นะน่าจะเป็นวัดโบราณ วิวัดสวยจริงด้วย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับสวยมากวัด กำลังกลับโรงแรมแล้วดูของสิ บ้าไปแล้ว ฮะ
ไม่นะ
<laughs> เสื้อผ้าทั้งนั้นทริปกลับเท่านั้นอ่ะบุ๋มพี่ต้องได้นารูโตะเดี๋ยวก่อนก่อนจะเปิดนารูโตะอันเนี้ยไม่มีในไทยหรือมีไม่รู้แต่น่ารักมากคือมันเป็นนินจาคาถาใส่ชุดตัวสัตว์อสูรของเขานะครับเขาเรียกสัตว์อสูรหรือเปล่าไม่รู้บุ๋มตัวนี้ชื่ออะไร
โอ้ย
ตัวนี้ชื่ออะไร
ใคร
ตัวนี้
ไหน
ตัวนี้
ตาเดียว
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ตาเดียว
ตาเดียวชื่อคา
น้ำไม่มี
ชื่อคาอะไร
ไม่มีน้ำคากิ
คาอะไรคะ คากิเยี่ยมมากอ่ะบุ๋มแกะ
พี่พีไม่มีน้ำอ่ะน้ำไปไหนอ่ะ
ตัวข้างหน้าชื่ออะไร
นารูเตะ
นารูโตะ <laughs> บุ๋มเป็นคนเลือกให้พีทว่าตัวนี้คือนารูโตะไม่ก็ secret ทุกคนดูนะครับเราไม่อยากได้ซากุระแกะเลย
ซากุระคือตัวผู้หญิง
ตัวสีชมพู
นี่เหรอ
ได้หนึ่ง
หุย
สอง
หุย
secret เหรอ
น่าเกลียด
ฮะที่บอกกันจะแกะตั้งแต่วันแรกไม่ใช่ปะเออตัวนี้คือแฟนนารูโตะชื่ออะไรไม่รู้แฟนนารูโตะแล้วมันอยู่บนตัวอะไรก็ไม่รู้หน้าเหมือนใคร
หลานพี่พีทหนูลี
ใช่ให้หนูดีแล้วกัน
เหมือนหนูลี
<laughs> ไม่ก็ ไอ คิว
ไม่เหมือนเคล
เหรอ
เหมือนหนูลี
อ่ะหนูดีโอเค
วันนี้ก็เดี๋ยวเรากลับประมาณสามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เช้าตรู่เก้าโมงเรากำลังจะไปสุสานแล้ว อีกสิบห้านาทีถึงฝนผู้อยู่ที่นี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่มี
ไม่เคยไปด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ
ทุกคนถึงแล้ว ชื่ออ๋องหนานเย่นะครับเพิ่งเห็นอยู่ในเมืองเลยคือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะเอามาสร้างเป็นโรงแรมเขาจะเอามาสร้างเป็นโรงแรมแต่ว่าพอขุดปุ๊บก็เจอหลุมศพมันก็เลยอยู่กลางตึกอย่างนี้เลยอุ้ยดีใจอ่ะ <laughs> ได้ตั๋วแล้วแต่เราเข้ามาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับข้างในแล้วก็นี่ประตูทางเข้าเดี๋ยวเราไปดูตรงหลุมศพก่อนที่เขาขุดนะครับอ่าเปียกเลย
นี่เขาทำเป็น โดมแก้วอยู่นะครับ ครอบเอาไว้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน โอเคข้างใน อุ้ย ก็อย่างที่บอกว่า เขา เป็นที่ที่เขา จะสร้างโรงแรมแล้วเขาขุดเจอหลุม เดี๋ยว อันนี้ก็คือ หลุมจริงๆนะครับที่ขุดเจอ ก็พอเข้ามาเขามีปีกทาง ตะวันออกเนาะ แล้วก็ตะวันตกแล้วก็หลุมศพจะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ว่าเป็นไงมันลงไปได้นะครับ
ต้องจองอย่างขั้นต่ำหนึ่งวัน
อ๋อ ลงไม่ได้แล้ว ข้าว เขาต้องจองตั๋วมาครับงั้นเราไปดูสมบัติเถอะ ก็ อย่างที่บอกอันเนี้ยเป็น หลุมศพของ ราชวงศ์ฉินมาต่อราชวงศ์ฮั่นนะครับ ก็ จริงจังมากเป็นหินนะ เดี๋ยวเราดูป้ายก่อน นี่ข้างใน พอเราเดินมาอันนี้เป็น สมบัติที่เจอในสุสานนะครับเดี๋ยวผมจะมีให้ดู ชอบอะ ไม่มีใครจอยเลย นี่ประวัติ หนานเว่คิงดอม ห้องแรกจะเป็นห้องตราประทับห้องเต้แบบที่เราเคยเห็นเนาะแต่ว่าของจริงอ่ะ มันอันไม่ใหญ่ครับมันอันนิดเดียวเดี๋ยวนะเราให้ดู แต่ว่าอันที่เป็นอันหลักตามทับห้องเต้เลยคือตาทองคำเดี๋ยวเอาให้ดูเขาอยู่กลางห้อง อันนี้คือตาประทับ ทองคำของฮ่องเต้นะครับเราจะเห็นว่าข้างล่างก็มีตาสัญลักษณ์เขาเลยรู้ว่า เอ่อหลุมศพอันนี้เป็นของ ใครเนาะ แล้วคือมันไม่ได้ใหญ่เหมือนในหนังอะมันอันนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็อันเนี้ย คือโลงศพที่เขาขุดลงไปแล้วเจอนะ เป็นโลงศพสองชั้นนะครับใหญ่มากสองเมตรกว่า ก็ตอนที่ขุดไปที่บอกว่าอยู่ในหลุมด้านบนสุด นี่ข้างในก็จะเป็นโลงสองชั้นแบบนี้ ใหญ่มาก แล้วเขาก็ยังอยู่ ครบเนาะตัวหิ้วอะไรเงี้ย แต่นี่ ไม่รู้โลงของจริงหรือของ ที่ทำมาโชว์เฉยๆครับเพราะลายดูเป็นแบบ เหมือนปริ้นเนาะ ทุกคนอันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะก็คือ ชุดที่ถูกฝังอะ เป็นชุดหยกทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด แผ่น ก็เชื่อว่า ถ้าสมมติว่าหุ้มชุดหยก ตอนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็ จะขึ้นสวรรค์ชีวิตหลังความตายอะไรแบบนั้น เป็นหยกทอด้วย เชือกนะครับเป็นหยกจริงๆ แล้วก็ มีรูบนหัว เหมือนวิญญาณจะได้ออกได้ อันนี้เป็นกระดูก ที่อยู่ในชุด ตอนที่ขุดเจอนะครับ ตอนที่เขาเจอหลุดออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้แหละ แล้วเขาก็เอามาประกอบใหม่ ให้กลายเป็น ชุด แล้วก็ เราจะเห็นแผ่น หยกกลมๆเนี่ย ก็เป็นความเชื่อเนาะ เรื่องชีวิตหลังความตาย เราจะเห็นชิ้นเล็กๆเนาะอันนี้ก็คือ อันที่อยู่ในมือของพระศพครับและอันนี้อยู่ที่เท้า แล้วก็อันนี้คือกระดูกที่เหลืออยู่ที่เราเห็นในภาพนะครับก็เหลือช่วงปาก ก็อายุ สองพันสองร้อย ปีนะ เขาบอกว่าแผ่นหยกเนี่ย เป็นแผ่นหยกที่วางอยู่บนบนชุดหยกเมื่อกี้ครับที่คลุมพระศพเนาะ ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นความเชื่อว่า หยกจะรักษา ให้ร่างกายเป็นอมตะแล้วก็ชีวิตหลังความตายอะไรแบบนั้น ใหญ่มากใหญ่มากนะแล้วก็มีลายแกะด้วยแต่ละแผ่นนะครับ แล้วก็เยอะมาก มีวางที่หัว วางที่ตัววางที่หลังแบบที่เห็นที่ชุดเมื่อกี้ ทับใจอ่ะ ไม่คิดว่าอยู่ที่นี่นะ ไม่คิดว่าหลุมศพอันนี้อยู่ที่ guangzhou ดีใจอ่ะที่ได้มาเห็นเองครับ อันนี้ตราประทับ เป็นทองนะยุคนั้นมีทองแหละสองร้อยปี ก็อันนี้เป็นมุกที่เจออยู่ในปากนะครับ ของพระศพนะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นทองเขาบอกว่าตอนที่เราเห็นนะที่เป็นชุดหยกอันนี้ครับแล้วก็จะมีแผ่นผ้าที่มีแผ่นทองเนี่ยคลุมอยู่บนหน้านะแผ่นทองแบบนี้แล้วก็มีเครื่องประดับวางตามตัวอะไรเงี้ยครับนี่เป็นทองนะที่บอกว่ามีผ้าคลุมที่หน้าพระศพนะครับแล้วก็ที่มือซ้ายขวาก็จะมี
双脚之下
เป็นหยกคล้ายๆมังกรแล้วนี้อยู่ที่เท้าตอนที่ขุดเจอนะ
有一件玉衣上还覆盖一件以猪为饰的金
แล้วก็จะมีเครื่องประดับวางอยู่บนตัวที่เห็นเมื่อกี้เลย
其材质以浅蓝色小乌龙珠色。玉衣里面
แล้วก็มีแผ่นหยกกลมๆเนาะวางข้างบนล่างอีกทีนึงครับ
贴着两面玉衣上面铺着十件玉璧，左侧的前中各有一件玉，右侧对应的各有一块小玉璧。玉衣下面铺垫着五件大玉璧，位置从头部至腿部四下排列。
มาถึงชั้นล่างแล้วอันนี้ก็จะเป็นสมบัติที่เจอในสุสานนะครับแก้วหยกส่วนใหญ่เป็นหยกอะแต่ว่าจริงๆต้องเป็นทองอุ้ยอันนี้สมบูรณ์มากก็จานข้าวทำจากหยกนะครับอันนี้จะเป็นแหวนที่อยู่ที่พระศพนะครับอันนี้เป็นกระบี่ที่เหลืออยู่นะครับเป็นหัวกระบี่อ่าแต่ว่าอันนี้เป็นดาบนะดาบเหลือแค่นี้ครับอันนี้เป็นง้าวหอกก็ขึ้นสนิมไปแล้วอันนี้เป็นเกราะนะครับในยุคนั้นตัวจริงน่าจะอยู่ข้างล่างเปื่อยแล้วแต่อันนี้เป็นตัวที่ทำจำลองขึ้นมาอ่ายุคนั้นมีหน้าไม้แล้วนะครับอ่าอันนี้เป็นตัวไฮไลท์เนาะเป็นตราสั่งการทางทหารนะครับสมบูรณ์มากเป็นเสือ อันนี้เป็นถังบรอนซ์อันใหญ่นะครับ ก็เป็นสมบัติที่เจอในสุสานนะครับ อันนี้เป็นฉากที่เจอ ในนั้นแล้วก็มาบูรณะนะจนเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นขอบประตู ต่างๆนะ สวยเชียว เขาบอกว่าอันนี้เป็นแก้วสีฟ้าแบบในยุคแรกๆเลยนะที่เจอในจีนครับ มีกระดานหมากรุกที่หลงเหลืออยู่ด้วย ก็จบแล้วนะครับใครอยาก แวะมาก็แวะมาได้นะ ก็มีสมบัติให้ดูหลายชิ้นครับแล้วก็อยู่กลางเมืองเลยไม่ไกลเลย จาก จากแหล่งช้อปปิ้งนะครับก็ที่ guangzhou นะก็สุสานกษัตริย์หนานเย่นะ จบแล้วทริป โอเคเดี๋ยวกลับโรงแรมก่อน โอเคออกแล้ว กลับโรงแรมแล้ว ทำเวลาดีมาก สิบเอ็ดโมงเป๊ะ